โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็อยู่กับโปรแกรมวิเคราะห์บอลดูสกอร์เช่นเคยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็เป็นวันศุกร์ที่ 27 กันยายนนะครับแล้วก็เมื่อวานนะครับเราวิเคราะห์ในคู่ของ AS โรม่านะครับพบกับแอดบินเบลนะครับผมก็รับทรัพย์กันไปนะใครที่ลองบินเบาไปนะครับผมก็เสมอไป 3-3 นะครับผมใครลองบินเบาตามสูตรไปก็รับตังค์นะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะไปวิเคราะห์ในบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับผมเป็นคู่ของดอร์ทมุนด์พบกับโบคุมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับสำหรับสถิติเจ้าบ้านนะครับผม5นัดหลังสุดทำได้10ประตูนะครับสำหรับดอร์ทมุนด์นะครับอันดับ8คะแนน7นะครับ ส่วนทีมเยือนนะครับผมโบคุมนะครับอยู่ที่6ประตูนะครับที่ทำได้แล้วก็อันดับ16คะแนน1นะครับราคาวันนี้นะครับเป็นทางของดอร์ทมุนด์นะครับต่อที่ลูกครึ่งควบ2ลูกนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 3.5 นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ สำหรับคู่ดอร์ทมุนด์นะครับพบกับโบคุมก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะได้โปรแกรมตัวนี้ไปใช้นะครับมีทั้งกลุ่มแล้วก็แนวทางสูงแรกแนวทางวันละคู่นะครับผมแล้วก็โปรแกรมตัวนี้นะครับกดวิเคราะห์เองได้ทุกคู่เลยนะครับก็สามารถรับได้เลยที่ LINE @duscore นะครับผมโอเคมาดูผลการคำนวณกันนะครับสำหรับดอร์ทมุนด์พบกับโบคุมนะครับก็จะมีโอกาสสกอร์สูงนะครับอยู่ที่ 77% นะครับโปรแกรมของเรานะครับก็แนะนำให้เล่นไปที่สูงแรกหรือว่าจะสูงเต็มเวลาก็ได้นะครับผมไปได้หมดเลยนะสูงแรกสูงเต็มนะครับส่วนโอกาสชนะนะครับก็แน่นอนครับผมเป็นทางของดอร์ทมุนด์นะครับมีอยู่ 47% นะครับส่วนโบคุมมีอยู่ 29% นะครับค่อนข้างที่จะห่างกันมากพอสมควรเลยครับก็ใส่ไปที่เจ้าบ้านนะครับผมดอร์ทมุนด์ได้เลยนะครับสำหรับคืนนี้ตามโปรแกรมไปได้เลยนะครับดอร์ทมุนด์หรือว่าสูงแรกสูงเต็มก็ได้นะครับผมเลือกเอาเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่สนใจก็อย่าลืมทักมาใน LINE @duscore ได้เลยนะครับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ